Amway Home SA8 Premium ผงซักฟอกสูตรเข้มข้น สาธิตความกระจ่างใสโดยนักวิจัยวิทยาศาสตร์อาวุโส สตีฟ บราวเวอร์ ในการสาธิตนี้สิ่งที่คุณต้องเตรียม Amway Home SA8 Premium ผงซักฟอกยี่ห้ออื่น ขวดโหลแก้วขนาด 250 มิลลิลิตร 2 ขวดพร้อมฝา ช้อนโต๊ะ 2 คัน น้ำอุ่นอุณหภูมิ 30-32 องศาเซลเซียส และไฟฉาย วัตถุประสงค์ของการสาธิตนี้คือ เพื่อแสดงให้เห็นว่า SA8 Premium สามารถทำความสะอาดสิ่งสกปรกได้อย่างหมดจด โดยไม่ทิ้งคราบหลงเหลืออยู่ ขั้นตอนแรกคือ เติมน้ำอุ่นประมาณเศษ3ส่วน4ของขวดลงในขวดโหลแก้วทั้งสองขวด เติม SA8 Premium ครึ่งช้อนลงไปในขวดโหลแก้วใบแรก และเติมผงซักฟอกยี่ห้ออื่นลงไปในขวดโหลแก้วอีกใบหนึ่ง ปิดฝาขวดทั้งสองใบ เขย่าขวดโหลแก้วทั้งสองใบอย่างน้อย 30 วินาที และตั้งทิ้งไว้ 3 นาที ขั้นตอนต่อไปคือ ส่องไฟฉายไปที่ขวดโหลแก้วที่ใส่ผงซักฟอกยี่ห้ออื่น ขวดโหลใบนั้นจะมองเห็นเป็นสีขุ่นและมีสารที่ไม่สามารถละลายได้ลอยอยู่ จากนั้นให้ส่องไฟฉายไปที่ขวดโหลแก้วใบที่ใส่ SA8 Premium จะเห็นความแตกต่างว่าขวดโหลแก้วใบนี้ใสสะอาดกว่า การสาธิตนี้แสดงให้เห็นว่า Amway Home SA8 Premium สามารถละลายในน้ำได้ดี จึงสามารถล้างคราบสกปรกได้หมดจด แม้ในการทำความสะอาดคราบสกปรกที่ชำระล้างได้ยาก